กลับมาบ้านอย่างเร็วพี่น้อง ทำงานอยู่นะฮะ แต่ว่าทีมงานบอกว่าอยากกินก้อยกุ้งนะฮะ ผมก็ได้ให้คุณปุ้ยหาไว้แล้วนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเอาแล้วก็ก้อยไปให้ทีมงานพี่น้อง นี่คุณปุ้ยก็ยกไว้ โอ้ย ได้สามีเองบ่ ฮะ ยกอีกด้วย ไม่ค่อยมาแล้วเนาะ อากาศมันเย็นหรือเปล่า โอ้ บ่ค่อยได้ว่ะ หมดแล้วมั้ง กุ้งบ้านค่อย หมดแล้ว เอ้ย พอได้อยู่ เธอจ๋า ขอถ้วยตักหน่อยถ้าเธอ
ถ้วยตัก
แม่น ถ้วยตักมันจะง่าย เอามือหยิบเพื่อสิได้แต่ละตัวมัน โอ้ คุณน่ะเฮ็ดหยัง <coughs> อ๋อ อันนั้นเนาะ ไอ้ถ้วย เอ้า ตักให้เด้ เขาจับกล้องอยู่ ได้อยู่ เอ้า พอได้อยู่ เคาะแรงๆ เคาะ เคาะ เออ เคาะ ก็รีบมาอย่างด่วนนะฮะ พอดีอาหารเที่ยง มันก็มีแหละอย่างอื่น แต่ว่าอยากไปเล่าว่ากินก้อยกุ้ง ทีมงานก็อยากกินเนาะ ตอนเช้ามันกันบ่ได้หั้นนะ ก็เลยมาเอาสดๆ กันตรงนี้แหละ เดี๋ยวนะ เจ้าลงแต่ที่เดิมบ่
เอาไว้ตรงร่มๆ
นี่ย้ายที่จักหน่อย อีกจักบาทหนึ่ง เตรียมเครื่องปรุงไว้เลยนะ ก้อยเลยเด้อนี่เลย บ่คือขนาดเนาะ ลอง เดี๋ยวลองเทก็ได้สิวะ
ต้องไปเทไว้
ลองเทแล้วก็ได้ เอาคุ แนวตะแกรงเท แล้วก็เอาหม้อมาเลย คั่วเลย ล้างแล้วก็
ยำเลยเหรอ
ยำเลยแหละ เอาไปกินพุ้นแล้ว เขาทีมงานอยากกินนะ อุตส่าห์ไปเล่าไปโชว์ น้ำลายแตกรอเลยนี่ฮะ
มันมีปลาซิวนะ
เออ เป็นหยัง เขาเจ้ากินอยู่ซุ่มมัน
อ่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่เพิ่นกินอยู่ปลาซิว ปลาหยังเขากินอยู่ เออ ไป แล้วข่อยบ่กินผู้เดียวข่อยนี่แหละ
เอาซะ
เออ เอา มานั่งเฝ้านั่งรอนี่แหละพี่น้องนะครับ เพราะว่าเมนูเที่ยงนี้กินแต่เกาเหลาส้มตำ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็อร่อยได้อยู่ แต่ว่าเราก็อยากกินอะไรที่แบบสดๆ นะฮะ แซ่บๆ แบบนี้ก้อยกุ้งเนาะ กุ้งที่บางทีเขามาขายบางทีมันก็ขาวแล้ว ก้อย เรากินแบบเป็นกุ้งเต้น มันก็ไม่อร่อยนะครับ หน้านี้ก็กินระวังเนาะนะครับ ต้องกินแบบเนี้ยสดๆ แบบเนี้ยนะครับ ยังเต้นยังอะไรกันอยู่ พอกุ้งเราซื้อตลาดมันขาวแล้วไงนะครับ มันก็ไม่น่าเป็นเมนูกุ้งเต้นไง มันก็จะกลายเป็นตำไปหรือว่าคั่วไป ก้อยแล้วก็คั่วไปนะครับ ส่วนของเรานี่สดๆ จากบ่อนะพี่น้อง สดๆ จากบ่อ เอาหม้อดิ
เดี๋ยวไปล้าง ใส่หม้อ
เอา
โอเค
เดี๋ยวก็ฝ่าวมา เทเลย
กระเด็นลงน้ำ ไม่ได้แล้ว ไปทางอื่นดีกว่า อ้าว ไปเถิด
มันไม่เกี่ยวละ เอาอันนั่นละมาเท เทแล้วใส่อันนั้นนะ ต้องโดนนะครับ แบบนี้ สังคมไม่ต้องการนะครับ แบบนี้นะฮะ มันไม่ได้นะครับ มันไม่ไหวนะฮะ นะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอยกรอบนี้นะครับ อีกสักรอบสองรอบนะครับ ช่วงนี้ผมก็มาเอาเครื่องมือด้วยแหละนะครับ ไอ้จะซ่อมไอ้ตัวเครื่องปั่น เครื่องปั่นมันพังนะครับ ทีนี้ใช้ประแจหกเหลี่ยมตัวนู้นมันไม่มีนะครับ โอ้โห ปลา นั่นนั่นนั่นนะ โอ้โห ตรงนี้หรือเปล่านะ ฝั่งนี้เนี่ยน้ำมันส่วนเยอะที่จะมีเนี่ย ฝั่งนี้จะเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยกก่อนสัก 1 บาท โอ้ พอได้อยู่ เอาคุณเธอก็พอได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้นะ ได้ทีละซ้ำนี้ก็ได้ เอา เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อ่ะ ลูก เอาที่ตักดิ เอาตรงตักนะให้ลูก มา ครับ เดี๋ยวเราไอ้นี่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำก้อยแล้วก็เอาไปให้ทีมงานนะครับ เดี๋ยวดูการหาก่อน แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ ลงอีกจักบาทพี่น้อง รอก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอไปผสมก้อยนะฮะ เดี๋ยวว่าได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะนะครับผม เอาได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ เปิดไม่ได้ มันเต้น มันเต้น เก็บ ซอยก่อนเลย อันนี้ก็แป๊บเดียวเหี่ยวเนาะ ไอ้ผัก อันนี้เอามาจากสวน เด็ดเมื่อกี้นี่เองนะ เหี่ยวแล้ว อากาศร้อน เหี่ยวเร็ว อ่ะ เอานี่ด้วย เอาเต้น เอาเต้น เต้นโลดสู เอา เต้นปานนั้นเอา
โคลงเคลงเคลงโคลง
ข้าวคั่วสักหน่อย ข้าวคั่วนี่ตำเองเนี่ยหอม คั่วตำเอง พริก ทางพวกเขากินเผ็ด ทีมงานข่อย
กระเตงกระเตงแล้ว ดุกดิกดุกดิกแล้ว
แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ผงนัว โอ้ย ที่สำคัญมะนาว ไม่ขาดนะ อื้อหือ กีบเดียวพอมั้งนี่ สิเปรี้ยวไร ไม่ต้องบีบ ปาดพี่น้อง อันนี้ทำไว้คร่าวๆ เดี๋ยวไปปรุงซ้ำอีก เดี๋ยวจะไปให้ทีมงานชิมว่าฝีมือการก้อยของเราเป็นยังไง กินคู่กับส้มตำ กินคู่กับเกาเหลายามเที่ยง โอ้โห เปรี้ยวเว้ย เอ้ย มะนาว เปรี้ยวจัด โอเค จบ ไป เดี๋ยว ยืมหน่อยนะ ยืมไอ้นี่หน่อยนะ
ยืมหม้อ
เออ ยืมไปกินก่อน นี่แหละ ไม่ต้องจัน
เดี๋ยวมันจะเสียอรรถรสเนาะ
เอ๊ะ น้ำแข็งด้วย
<laughs> ก็จะได้ไป <coughs> เฮ้ย
แข็งไม่มี
เรียบร้อย ใส่กระเป๋าไปเลย
มา แล้วแล้วไป เดินทางครับ โอ้โห อุ้ย
นั่นไง ต้องตั้งไว้ อย่าเอียง
ถุงเล็กไปเนาะ ถ้าถุงใหญ่มันจะ โอ้ย คอแห้ง อากาศร้อน
คุณต้องตั้งไว้ คุณอย่าเอียง ผู้ใหญ่ไม่มีแล้วอ่ะ
บ๊ายบายครับ
เออ โอเคค่ะ ไก่ทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ